สวัสดีครับบอสจาก DJI FuturePark ครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งานรีโมท DJI RC กันนะครับ ว่าแต่ละปุ่มทำงานยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเร็วนิดนึงนะครับผม ปุ่มแรกนะครับจะเป็นปุ่ม Return to Home แล้วก็ปุ่ม Pause นะครับ ปุ่มยกเลิกคำสั่ง กด 1 ครั้งนะครับ จะเป็นการยกเลิกคำสั่ง แล้วถ้ากดค้างไว้ 3 วินะครับ จะเป็นการเรียกกลับ Auto Return to Home ต่อไปนะครับเกียร์สวิชก็จะมีทั้งหมด 3 เกียร์นะครับ โหมด C Cinematic อันนี้จะเป็นบินช้าครับผม โหมด N Normal อันนี้จะเป็นบินความเร็วปกติ โหมด S จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ในโหมดสปอร์ตตัวโดรนที่มีเซ็นเซอร์จะปิดการทำงานของตัวเซ็นเซอร์ไปนะครับ ต่อไปไฟสถานะด้านบนนะครับ ก็จะโชว์ทั้งหมด 3 สีเนาะ เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลย สีแดงค้างนะครับ การเชื่อมต่อหลุด หรือไม่สามารถเชื่อมต่อได้ ส่วนสีเขียวอันนี้การเชื่อมต่อปกตินะครับ และสีเหลืองอันนี้จะเป็นการอัปเดตผิดพลาดนะครับ สีน้ำเงินกระพริบนะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อกับตัวโดรน แล้วก็สีเหลืองกระพริบ อันนี้ก็คือแจ้งเตือนแบตเตอรี่อ่อน ส่วนสีฟ้ากระพริบก็ control ไม่อยู่กึ่งกลางประมาณว่า control น่าจะมีปัญหา ส่วนสีแดงกระพริบก็คือตัวรีโมทมีความร้อนสูงเกินไป หรือแบตเตอรี่ตัวโดรนใกล้หมด ส่วนไฟสีเขียวด้านข้าง 4 จุดนะครับ ก็จะแบ่งเป็นจุดละ 25% 50 75 แล้วก็ 100% ต่อไปปุ่ม power กด 1 ครั้งจะเป็นการเช็คแบตเตอรี่ ถ้าจะเปิดคือกด 1 สั้น และครั้งที่ 2 ค้างไว้นะครับ เพื่อจะเป็นการเปิดเครื่อง ส่วนถ้าจะปิดก็ทำเหมือนเดิม 1 สั้นและ 1 ยาว ปุ่มชัตเตอร์ก็คือปุ่มถ่ายภาพนี่แหละ แต่ถ้าอยู่คนละโหมดจะเป็นการสลับโหมดมาแทน แต่ถ้ากดแค่ครึ่งเดียวก็จะเป็นการล็อกโฟกัสครับผม ต่อไปปุ่มลูกกลิ้งด้านล่างเนาะ ปุ่มนี้จะเป็นการปรับการซูมนะครับ ซูมเข้ากับซูมออก ถัดมาอีกด้านหนึ่งปุ่ม Record ตรงนี้ก็โอเค มันคือปุ่ม Record วิดีโอ ถ้าอยู่คนละโหมด มันก็จะสลับโหมดมาเป็นโหมดวิดีโอเช่นกัน ส่วนตัวลูกกลิ้งด้านล่างตรงนี้จะเป็นการปรับมุมกล้องขึ้นลงนะครับ มาปุ่มฟังก์ชัน C1 ปุ่มนี้เมื่อกด 1 ครั้งนะครับ จะปรับมุมกล้องลง 90 องศา แล้วถ้ากดซ้ำอีก 1 ครั้ง เขาก็จะปรับคืนมาที่เดิมนะครับ เป็น 0 องศาเหมือนเดิม ถัดมาปุ่มฟังก์ชัน C2 ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งแต่ละรุ่นของตัวโดรนก็จะถูกตั้งค่ามาไม่เหมือนกัน ซึ่งพวกเราสามารถตั้งค่า 2 ปุ่มนี้นะครับ เป็นการตั้งค่าการทำงานแบบไหนก็ได้ตามที่ตัวระบบเขามีให้ครับผม จบไปแล้วนะครับกับปุ่ม control ทั้งหมดเดี๋ยวเราไปดูการควบคุมตัวโดรนกันดีกว่า control ฝั่งซ้ายเนาะฝั่งนี้ ดันขึ้นนะครับ จะเป็นการเพิ่มระดับความสูงของตัวโดรนคือขึ้นไปตรงๆ และดันลงก็จะเป็นการลดระดับรวมถึงเป็นการบังคับลงจอดด้วยเช่นกัน ส่วนซ้ายนะครับจะเป็นการหมุนตัวโดรนไปทางซ้ายเหมือนการแพนกล้องซ้าย และทางขวาเป็นการหมุนตัวโดรนไปทางขวาเหมือนการแพนกล้องขวานั่นเอง ถัดมาจะเป็น control ฝั่งขวา control ฝั่งขวานะครับ ดันขึ้นจะเป็นการเคลื่อนที่ไปด้านหน้า และดันลงก็จะเป็นการถอยมาข้างหลังครับ ส่วนการดันไปทางซ้าย อันนี้จะเป็นการเคลื่อนที่ไปด้านข้างนะเหมือนการสไลด์ไปด้านข้างนั่นเอง และดันขวาเพื่อเป็นการเคลื่อนที่ไปทางขวา หรือสไลด์ไปทางขวา การเคลื่อนที่ทั้งหมดนะครับจะเป็นการเคลื่อนที่ฝั่งของตัวโดรนเนาะเวลาตัวโดรนหันหน้ากลับมาก็โปรดระมัดระวังด้วย เพราะว่าทิศทางนั้นจะสลับกันนะครับ ซ้ายกับขวา โอเค จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการใช้งานรีโมท DJI RC สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ